สวัสดีนะครับสวัสดีประจำวันพุธที่ 2 มีนาคมนะครับผมเมื่อวานครับแนวทางหน้าช่องที่ผมวางไว้ให้เนี่ยในคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ได้ติดตามเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม แล้วชุดโครงการครับ ฝั่งสำหรับฟุตบอลไทยนะครับผมสุดยอดเลยครับ4ตัวเน้นๆครับเมื่อวานผมแจกไปในครอบครัวนะครับผมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆในครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางฟุตบอลดีๆอย่างนี้นะครับทางเข้าไปหน้าโปรไฟล์ครับหรือว่าแอดมาได้ที่นี่ครับ @atm91 ครับรับรองว่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะฟินมากกว่าหน้าช่องแน่นอนนะครับผม เอาละครับ1คู่นี้น่าสนใจนะครับซัดเต็มข้อขอเสนอให้มองไปในศึกโคปาเดเลครับนัดชิงรอบแรกนะครับผม ในคู่ระหว่าง ราชาชุดขาวครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดด้าน เจอกับทางด้านบาร์เซโลนานะครับผมคู่นี้เนี่ยถ้ามองถึงฟอร์มเนี่ยคือในลีกของเขาเนี่ยลาลิก้านะครับผมบอกเลยฟอร์มเนี่ยคือทั้งคู่เนี่ยคือฟอร์มดีทั้งคู่นะครับผมอย่างบาร์ซ่าเนี่ยก็อยู่อันดับ1ของตารางนะครับมาดริดก็อยู่อันดับ2ของตารางนะครับผมสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับมาดริดเนี่ย3แนวรุกของเขาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับคาริมเบนเซม่าแล้วก็โรดริโก้แล้วผมส่วนทางด้านบาร์เซโลนาก็จะเป็นลาฟินยานะครับฟาติแล้วก็กาวีนะครับผม กองกลางเนี่ยทางหน้ามาดริดก็ใช้เป็นโทนี่โคสนะครับ โมดิชนะครับแล้วก็วันเวเด้นะครับผมส่วนของทางด้านบาร์เซโลนาครับเป็นเดจองบุสเกตแล้วก็โรเบโตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผู้รักษาประตูมาดริดก็ใช้เป็นกูตัวนะครับส่วน บาร์เซโลนาจะเป็นเตอร์สเตเกนนะครับผมวันนี้ครับมาดริดได้เปรียบตรงที่ว่าเล่นในซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับผม ผมคิดว่านะครับวันนี้เนี่ยทางสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดไว้ทางมาดริดเนี่ย ต้องบังคับชนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้แขนสองข้างมานะครับผม แฮนดิแคปเนี่ยมีการปรับไหลขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้นะครับผมอยากให้มองด้านเจ้าบ้านการอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยด้วยสภาพนักเตะเนี่ยผมดูว่า ระยะการยืนเนี่ย น่าจะความพร้อมมากกว่าทางด้านบาร์เซโลนานะครับผมเพราะฉะนั้นครับวันนี้1คู่น่าสนใจครับซัดเต็มข้อขอเสนอให้มองทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดละกันนะครับ แล้วนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีแนวทางคู่ไหนมาฝากเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามหรือว่ากดหัวใจเป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ